มาชมคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ กับเจ้ารถกระบะหล่อๆคันนี้ครับ Mitsubishi L สองร้อย Strada นะครับ Strada คันนี้เป็นคันที่เรียกว่าได้รับการปรับปรุงตกแต่งมาชนิดที่เรียกว่าดูดีมากๆเลยนะครับ รอบคันเลยไม่ว่าจะภายนอกภายในนี่ทั้งสะอาดทั้งจัดทรงมาอย่างดีนะครับ สีสันก็ยังเงางามนะครับ ดูแล้วมันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่เขาเสนอมาจริงๆนะครับ คันนี้อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วรถคันนี้แต่ได้รับการปรับปรุงเขาเรียกว่าทำทรีทเมนต์มาจนเรียกว่า เทียบเคียงกับรถใหม่ๆดีๆได้เลยนะครับ ก็มันก็ถือว่าเป็นรถที่มีประโยชน์นะครับ เป็นรถกระบะเครื่องดีเซลขนของได้ขับทำงานได้ท่องเที่ยวได้นะครับ ก็มันก็เลยได้เป็นที่นิยมกันอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ บางท่านก็นิยมเล่นรถ มือสองเพราะว่าต้นทุนมันจะต่ำแล้วก็เอามาตกแต่งได้ตามใจตัวเองนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นคันที่ดูและน่าสนใจมากๆหากท่านสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถผู้ขายตัวจริงเขาได้เลยนะครับ เราก็ประสานงานให้ท่านได้เจอกันเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็นัดกันทดลองรถกันนะครับคิดว่าถ้ามารถมันดีสภาพมันพร้อมเหมาะสมกับตัวท่านก็ตัดสินใจได้เลยนะครับก็อยากให้ท่านโชคดีครับได้ครอบครองรถดีๆและขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องของเราไว้ด้วยครับลงคลิปสดใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับหากว่างๆมีเวลาก็แวะเข้าไปดูในช่องครับยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถดีๆอีกหลากหลายยี่ห้อครับทุกชนิดทุกประเภทเลยนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ